shin megami tensei ซีรีส์เกม jrpg ระดับตำนานจากค่าย atlus เดินทางอยู่ในวงการเกมมายาวนานถึงปีที่ 35 ซึ่งตลอดระยะเวลา 35 ปีที่ผ่านมานั้น ตัวซีรีส์ได้มีเกมภาค spin-off แยกออกมาอีกเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น Devil Digital Devil Summoner Devil Survivor หรือแม้แต่ Persona ซีรีส์เกม jrpg ชื่อดังก็เป็นหนึ่งในเกม
まるで世界は5 分前に作られたって気分。
spin-off ของ shin megami tensei เช่นเดียวกัน
デビルサマナー？
และแน่นอนว่า Soul Hacker เองก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่แยกตัวออกมาจาก Shin Megami Tensei โดยซีรีส์นี้เปิดตัวครั้งแรกในปี 1997 และเดิมทียังอยู่ในซีรีส์ย่อยของ Devil Summoner โดยใช้ชื่อว่า Devil Summoner Soul Hacker ต่อมาเวลาล่วงเลยผ่านไปกว่า 25 ปี atlus ประกาศว่าพวกเขาได้หยิบเอา Devil Summoner Soul Hacker มาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง โดยเป็นการทำภาคใหม่ที่มีชื่อว่า Soul Hacker 2 ซึ่งรับหน้าที่กำกับและควบคุมการผลิตโดย เออิจิ อิชิดะ และมัตสึรุ ฮิราตะ ทั้งคู่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังจากเคยร่วมงานกันมาแล้วในโปรเจกต์ล่าสุดอย่าง Tokyo Mirage Sessions Sharp FE ที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo Switch เมื่อปี 2020 ในช่วงโปรโมทเกม คุณอิชิดะได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการหยิบเกมนี้มาทำภาคต่อ ซึ่งคุณอิชิดะบอกว่าแม้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น จะมีแฟนๆ คอยถามหาถึงภาคต่อของเกมนี้อยู่เสมอ แต่ส่วนตัวคุณอิชิดะเองก็ค่อนข้างกังวล เพราะว่าตัวเกมมีช่องว่างของเวลาถึง 25 ปี นอกจาก fanboy แล้วไม่รู้ว่าเกมเมอร์คนอื่นๆ จะลืมเกมนี้ไปบ้างแล้วหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเกมนี้ก็ถูกหยิบขึ้นมาทำจนได้ แต่การกลับมาในครั้งนี้จะตัดชื่อ Devil Summoner ออกไป เหลือเพียงแต่ Soul Hacker แต่เพียงเท่านั้น สำหรับเรื่องราวของ Soul Hacker 2 จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 21 ที่มีกลุ่มผู้อัญเชิญปีศาจหรือ Devil Summoner แบ่งกันออกเป็น 2 กลุ่ม โดยจะมีกลุ่มยาตาการาสึและ Phantom Society ซึ่ง Phantom Society นั้นเป็นกลุ่มที่คิดจะทำลายมวลมนุษยชาติ ส่วนกลุ่มยาตาการาสึเป็นกลุ่มที่ต้องการจะปกป้องโลกให้พ้นจากหายนะ วันหนึ่ง สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาตินามว่าไอออน ได้สัมผัสและรับรู้ได้ว่าวันที่โลกจะดับสูญได้เข้าใกล้มาทุกที ไอออนจึงส่งลิงโกะและฟิกุลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อช่วยให้เหล่ามวลมนุษยชาติได้รอดพ้นจากหายนะที่กำลังจะมาถึง แต่ทว่า Devil Summoner ที่เป็นกุญแจหลักของภารกิจนี้กลับถูกฆ่าตายไปซะก่อน ทำให้ลินโกะต้องใช้พลังพิเศษที่มีชื่อว่า Soul Hack ของไอออนชุบชีวิตคนเหล่านั้นขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากนั้นเพื่อรวมกลุ่มกับเหล่า Devil Summoner ลินโกะและฟิกุจึงจำเป็นต้องบอกเหตุผลที่แท้จริง และเบื้องหลังจุดจบของโลก เพื่อที่พวกเขาจะได้ร่วมมือกันยับยั้งหายนะในครั้งนี้ แม้ว่าจะยังยืนยันไม่ได้ทั้งหมดว่าตัวเกมมีความเกี่ยวข้องกับภาคแรกมากน้อยแค่ไหน แต่จากข้อมูลที่ปล่อยมานั้น ตัวละครและเนื้อเรื่องของภาคนี้จะเป็นสิ่งที่ดีไซน์ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ในส่วนของ gameplay ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของซีรีส์นี้เอาไว้ได้เป็นอย่างดี อะไรที่เคยอยู่ใน Shin Megami Tensei Soul Hackers 2 เองก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบการต่อสู้แบบ Turn Based การเน้นโจมตีจุดอ่อนที่ศัตรูแพ้ทาง หรือแม้แต่การ fusion demon การเจรจากับ demon ก็ยังมีเช่นเดียวกัน combat หลักๆของเกมจะเป็นการบังคับตัวละครทั้งหมด 4 ตัวในระบบ Turn Based ซึ่งตัวละครจะสามารถใช้ demon ร่วมต่อสู้ได้ด้วย และนอกจากนี้จะยังมี ability ใหม่ที่เรียกว่า Sub Blast ซึ่งจะเป็นการโจมตีหมู่หรือโจมตีแบบ cutscene ซึ่งจะคล้ายกับท่า All Out Attack ของซีรีส์ Persona ในส่วนของระบบความสัมพันธ์ Soul Hackers 2 จะสามารถสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆได้ เพื่อปลดล็อกความสามารถบางอย่าง แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน สำหรับวันวางจำหน่ายในโซนบ้านเรา playstation จะลงในวันที่ 25 ส่วน Steam จะลงในวันที่ 26 สิงหาคม นอกเหนือจาก 2 แพลตฟอร์มนี้ ทาง Xbox Series X และ Series S ก็มีให้เล่นด้วยเช่นกัน สำหรับแพลตฟอร์ม playstation หากใครกด Pre-order ก็จะได้รับรางวัลพิเศษเป็น DLC Background Music เพลง Keeper of Lust จากเกม Persona 5 เอาไว้ใช้ในฉากต่อสู้ รวมถึงยังได้ชุด costume จากกลุ่ม Phantom Thief มาใช้ในเกมได้อีกด้วย โดยตัวชุดจะมีคุณสมบัติบวกโอกาสในการยิงติด critical มากขึ้น และหากใครเป็นสายสะสม Soul Hackers 2 ก็มีชุด Collector Edition ออกมาวางจำหน่ายด้วยเช่นกัน ในราคา 4,690 บาท โดยสิ่งที่จะได้ในชุดนี้จะมีแผ่น Standard Edition Art Book ชุดแผ่น Soundtrack บรรจุ 3 แผ่น และฟิกเกอร์ iHo 1 ตัว หรือหากใครเป็นสายใส่สุด Soul Hackers 2 เขาก็ทำชุดสะสมชุดใหญ่เอาไว้ แต่ว่าชุดนี้จะเป็นชุดโซนตะวันตกที่มีราคาสูงถึง 200 เหรียญ หรือประมาณ 6,000 กว่าบาท ยังไม่รวมส่งมาไทย และนอกจากราคาสูงแล้วก็ยังมีแจ้งเอาไว้ว่าของมีจำนวนจำกัดมากๆอีกด้วย ของในชุดนี้จะมีฟิกเกอร์ iHo แผ่นเกมเวอร์ชัน Steelbook ตุ๊กตามิมิ เซตเข็มกลัด ซาวด์แทร็กในรูปแบบ USB พวงกุญแจ และสุดท้าย Character Card สุดท้ายนี้หากใครเป็นแฟนของซีรีส์ Shin Megami Tensei หรือ Persona ผมคิดว่า Soul Hackers น่าจะเป็นเกมที่ดึงดูดพวกคุณไม่มากก็น้อย และสำหรับใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ ไม่ว่าจะอยากเล่นหรือไม่อยากเล่น จะ Day One หรือรอลดราคา ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณลงมาในช่องคอมเมนต์ได้เลยฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ
未来だと？
終わりだよ。そんな言い方ずるいよ、リンゴ。